สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ หลังจากที่คุณได้เห็นว่า เอ้ย ในฉากของเรานะครับ ที่รีวิวของ Oppo นั้นเปลี่ยนไปว่า เอ้ยทำไมมันมีหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ ที่จริงเดี๋ยวอนาคตในจุดนี้จะเป็นการรีวิว PC อยู่จุดนี้นั่นเองครับ สำหรับคลิปปฐมฤกษ์กับการจัดโต๊ะใหม่ของผมนะครับ นั่นคือ HP OMEN จอตัวนี้เป็นขนาด 24 นิ้วนะครับ แล้วก็มี refresh rate สูงสุดอยู่ที่ 165 Hz ด้วยกันนะครับ มันจะเป็นอย่างไรและราคามันดีแค่ไหน เห็นบอกว่าราคาดีมากๆ จนเรียกได้ว่าคุณจับจองได้ง่ายแน่นอนครับ ไปรับชมกันได้เลย ก่อนที่เราจะไปดูเกี่ยวกับเรื่องของรูปร่างหน้าตาอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำส่วนประกอบของหน้าจอรุ่นนี้กันก่อนนะครับ นั่นก็คือ1นั่นก็คือชิ้นนี้เป็นชิ้นของหน้าจอนะครับ ซึ่งเป็นหน้าจอแบบ IPS LCD ธรรมดาเอง พร้อมกับโลโก้ OMEN นะครับ ที่อยู่ตรงข้างล่างนี้ แล้วก็ตัวฐานนะครับ ก็จะมีโลโก้ OMEN เช่นเดียวกัน ฐานก็จะเป็นโลโก้แบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นโลโก้สี่เหลี่ยมปกตินั่นเอง ก็จะถามว่ามันก็จะบอกเหมือนกับโน้ตบุ๊กนะครับ โน้ตบุ๊กก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง สำหรับพอร์ตนะครับ ก็จะมีให้ครบนะครับ ตั้งแต่มีช่องเสียบหูฟังนะครับ มีตัวของ display แล้วก็มี HDMI ทั้งหมด 2 ช่อง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นช่องนี้ก็คือเป็นช่องสำหรับเสียบตัวของ AC adapter ก็คือเป็นปลั๊กไฟนั่นเองนอกจากนี้นะครับ ตัวของฐานนั้นก็สามารถที่จะปรับระดับได้นั่นเองครับ มันก็จะใช้งานได้ค่อนข้างง่าย นอกจากนี้นะครับยังมีปุ่มควบคุมนะครับ อยู่ทางด้าน ซ้ายมือของตัวเครื่อง แต่ว่าเวลาที่เราวางกลับให้หน้าจอนั้นหันมา มันจะเป็นทางด้านขวามือนั่นเองครับ และนอกจากนี้นะครับ ในตัวของหน้าจอนี้นะครับถ้าเราปรับไปด้านข้างนะครับ อาจจะดูยากนิดหนึ่งประมาณนี้แล้วกันเนาะ นะครับ นอกจากนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับตัวขององศาเป็นตัวทิวนะครับ ขึ้นลงแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะหมุน นี่หมุนกลับมาก่อนนะครับ พอหมุนกลับมาปุ๊บเนี่ย แล้วให้หน้าจออยู่ตรงประมาณนี้นะครับ เราสามารถที่จะหมุนทิวขึ้น แล้วกดลงแบบนี้ได้นะครับ เราก็จะสามารถที่ปรับความสูง นี่คือระดับต่ำสุดของมันนะครับ แล้วก็ในระดับสูงสุดของมันก็เป็นระดับแบบนี้นั่นเองครับก็ถือว่าค่อนข้างปรับได้เยอะพอสมควรสำหรับ gaming monitor แบบนี้ครับ มาได้ดูรูปร่างหน้าตานะครับ หลังจากที่เราได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวฐานของมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง แล้วก็จะมีจอแสดงผลนะครับ ซึ่งตัว display ตัวนี้มีความพิเศษอยู่ก็คือหน้าจอเป็นแบบด้าน แล้วก็ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 1920 คูณ 1080 นะครับ หรือ Full HD นั่นเองครับ Refresh Rate ของมันนะครับทำได้สูงสุดอยู่ที่ 165 Hz นะครับ และก็ที่สำคัญครับ อัตราส่วนเป็น 16:9 ทำให้ในการเล่นเกมนั้นก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับอารมณ์เสียบกับคอมพิวเตอร์ทั่วไป การแสดงผลสีถือว่าค่อนข้างทำได้ดี และที่สำคัญที่สุดนะครับ ในเรื่องของสีสันทำได้ที่ 16 ล้านสี และที่สำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับ ความสว่างของหน้าจออยู่ที่ 300 nit นะครับ ทีนี้ในการควบคุมของหน้าจอนะครับ ก็เราต้องกด controller จากด้านหลัง ซึ่งเวลาเรากดเนี่ยก็จะมี4ทิศนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นในเรื่องของสี เราสามารถที่จะปรับตั้งแต่ Gaming Standard Warm Cool Cinema ดูหนัง Night แล้วก็ Native รวมถึงเป็น HP Experience Plus แต่ว่าทีนี้เราจะปรับเป็น Gaming นะครับ แล้วก็กด Back เนี่ย เราสามารถที่จะปรับค่า Brightness แล้วก็เรื่องถึงตัวของ Crosshair สามารถกำหนดตัวเป้ายิงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Frame Rate นะครับ เราสามารถที่จะกดเป็น On นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกเป็นค่าต่างๆ ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ยังมีอะไรอีก ยังมี Message Timer ก็คือเราสามารถที่จะกำหนดเวลานะครับ นับถอยหลังได้ด้วยนะครับ Start Stop แล้วก็ Reset นะครับ คือหน้าจอก็สามารถที่จะกำหนดเวลาได้ นอกจากนี้ยังมี Input นะครับ ก็คือ Display Port HDMI 1 HDMI 2 ถ้าเราเสียบกับเครื่องเล่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น PlayStation หรือว่าจะเป็น PC อื่นๆนะครับ แล้วก็ที่เหลือนั้นก็ไม่มีอะไร ตัวนี้ก็จะเป็น Info ว่าเอ้ยค่าที่เราตั้งอยู่เป็นค่าอะไรนะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวเต็มนะครับของการตั้งค่าอื่นๆเนี่ยเราสามารถที่จะดูได้ว่าเป็นค่าอะไรได้บ้าง เช่น ตัวนี้เป็น Gaming นะครับว่าเอ้ย Gaming เอาประมาณไหนนะครับ Refresh Rate เอาประมาณไหน Frame Rate ประมาณไหนเนี่ยตัวนี้สามารถเลือกตัว AMD FreeSync ได้นะครับ ตัวของ Response ได้ ตัวนี้ได้นะครับ Refresh Rate นะครับ Frame Rate ได้ Crosshair อะไรต่างๆเนี่ย เมื่อกี้นี้ที่บอกไป อันนี้คือการตั้งค่าเต็มนะครับ แล้วก็จะมี Display มีการตั้งระดับคุณภาพของสี ตัว Input Output นะครับ แล้วก็ตัว Power นะครับ จะเป็นการที่มันจะปิดเองหรือว่า Power Recall นะครับ แล้วก็ตัวของ Power LED ก็คือตัวไฟตรงนี้นะครับ ไฟตรงนี้ว่าจะเปิดหรือปิดได้ด้วย ที่เหลือก็จะเป็นเมนูทั่วไปการตั้งค่าว่าเอ้ยให้หน้าจออยู่ได้นานขนาดไหน Management นะครับ Info และอื่นนี้ก็คือ Exit จบสำหรับในเรื่องของเมนูนะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ได้มีความซับซ้อนแต่อย่างใด น้ำหนักของตัวหน้าจออยู่ที่ 6.35 กิโลกรัม ถือว่าค่อนข้างเบาและพกพาได้ง่าย แล้วก็ตัวนี้ยังไม่ได้รองรับตัวของ USB Type C แล้วก็ยังไม่มีลำโพงในตัว ฉะนั้นที่ สำคัญนะครับ คือคอมพิวเตอร์คุณจะต้องมีการรองรับกับตัวลำโพงก็คือเสียบลำโพงแยกออกไปนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวไปดูเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงผลว่าเวลาที่เราเล่นเกมนั้นน่ะมันจะเป็นอะไรกับเกม Forza Horizon 5 ครับ เอาละครับ ตอนนี้เราทดลองในการเล่นนะครับ แต่ว่าเราจะให้คุณดูว่า เอ้ย ระหว่างที่เรามีการเปลี่ยนเพื่อมากดพวกไอเทมพวกนี้ ภาพออกมานั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็ ยังคงตอบสนองได้ค่อนข้างดีและลื่นไหลดีใช้ได้นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เสียงที่ปรากฏอยู่นั้นเป็นเสียงจากคอมพิวเตอร์นะครับ เสียงก็จะออกมาค่อนข้างดังอยู่ อันนี้ถ้าเราไม่ได้ปรับเป็นแบบโหมดคนขับเนี่ย ภาพมันจะลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราปรับเป็นโหมดคนขับเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้เลย โอ้ ก็ถือว่าภาพสมจริงนะครับ แล้วก็ตัวของ refresh rate นั้นตอนนี้คือทำงานเต็มอยู่ที่ 60 นะครับ ภาพเป็นระดับ High นะครับ ถามว่าสบายตาไหมสำหรับเกมเมอร์นะครับ ก็อาจจะพูดเลยครับว่ามันก็ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันมีโหมดถนอมสายตาด้วยผมก็คิดว่ามันดีมากนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองโยกไปโยกมา แล้วก็พอลองเปลี่ยนเลนหรือเลี้ยวอะไรเงี้ย เนี่ย เวลาที่เราลองกระแทกรถอะไรเงี้ย detail นะครับ ยังคงครบถ้วนอยู่นะครับ ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดสำหรับในตัวของหน้าจอ HP OMEN ตัว 24 นิ้วนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหน้าจอตัวหนึ่งถ้าสมมติว่าใครอยากที่มาเล่นเกมเบาๆอะไรเงี้ยจัดได้เลยครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของตัวรีวิวจอนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าหน้าจอตัวนี้นั้นนะเป็นหน้าจอแบบ IPS LCD นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีความแบบเงาวับอะไร แต่ว่าสามารถรับชมภาพยนตร์ สามารถเล่นเกม แล้วก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยทีเดียว กับราคาของมันนะครับ จากล่าสุดที่ผมเช็คจาก Advice นะครับ อยู่ที่ 5,150 บาท แต่ว่าเห็นออนไลน์เหลืออยู่ 4,900 ผมคิดว่า เฮ้ย หน้าจอนี้ 4,900 นี่ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับสำหรับในส่วนของคนที่อยากได้หน้าจอที่ใช้เล่นเกม หรือว่าเอามาเสียบแบบ PlayStation แล้วก็มีเสียงลำโพงนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย ผมคิดว่าหน้าจอตัวนี้เหมาะสมกับคุณมากๆเลยครับ อย่างไรก็ตามครับ สามารถจะซื้อกับ HP ได้นะครับ ตัวของ OMEN Display ตัวนี้ ตั้งแต่ช่องทางออนไลน์ รวมถึงตัวอย่าง Third Party อะไรต่างๆเช่น Advice หรือว่าร้านอื่นๆมากมายที่สามารถรับซื้อได้จากข้างล่างนี้ ผมได้แปะลิงก์ไว้ทั้ง Lazada แล้วก็ตัวของ Shopee สามารถรับซื้อไปซื้อได้เลยนะครับ ไม่ใช่รับซื้อ <laughs> รับซื้อนั่นมันเป็นพวกขายมือสองและประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงทั้งนี้แบบสั้นๆ ไม่ได้ยาวอะไรมากมายประมาณน่าจะประมาณ 7 นาทีไม่เกินนี้นะครับ ปกติเราจะรีวิวยาวกว่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้น รอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook.com/biggliveblog เช่นเคยครับ